กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAKEO นะครับ วันนี้อยู่กับผมทีนะฮะเช่นเคยนะครับผม ก็ตอนนี้โตด้วยกันตัวผมไปถึงไหนแล้วไปชมกันได้เลยครับ โอเคครับผมสำหรับโตไปด้วยกันนะฮะตอนนี้ค่า ซี พี ผมอยู่ที่สองสามไม่ใช่สามสองสามสองสามสามนะครับผมสามแสนกว่านะฮะเฮ้ยผมอัพอันนี้ status ได้วะมี point เหลือนะฮะโอเคนี่นะฮะก็ประมาณสามแสนสองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูค่าต่างๆกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับผมผมมีตีบวกเก้าขึ้นมาบางชิ้นนะเป็นพวกแฟชั่นนะครับผมน่าจะชุดมั้งเนี่ยนะครับเป็นบวกเก้าแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมใส่แฟชั่นชุดนี้อยู่นะครับผมแล้วก็มีส่วนหลังที่เพิ่งได้มาครับนี่เลยนะฮะเป็นโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเสื้อก็บวกระยะประชิดเหมือนกันนะแต่ว่ามันของแฟชั่นเซตก่อนๆนะครับผมของน่าจะเดือนที่แล้วนะฮะตอนนี้ไม่มีให้สุ่มนะตอนนี้เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ของอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะสำหรับของสวมใส่นะครับผมดาบยังบวกสิบห้าไม่ได้เช่นเคยนะครับผม มันช่างเศร้าซะเหลือเกินนะผมตีไปน่าจะ สิบยี่สิบรอบแล้วนะสำหรับดาบนะครับผม ก็ไม่เป็นไรเราค่อยๆทำไปนะครับผมสุดท้ายมันก็ต้องติดสักวันหนึ่งนะช่างมันนะครับผมก็ประมาณนี้นะของสวมใส่นะครับผมส่วนเซ็ต ที่ใช้ก็เป็นไทฟิงนะนี่นะครับที่ผมใช้ไทฟิงไม่ใช่อะไรผมไปลอง test เซตอื่นมาแล้วนะผมรู้สึกว่าเซตนี้มันแรงกว่านะก็เลยใช้อันนี้นะครับแล้วก็เสื้อก็เป็นเซตชายนะครับผมชุดนะครับโล่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะหลังๆแล้วแต่สถานการณ์นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับของสวมใส่นะครับผมสัตว์เลี้ยงนะก็อัพขึ้นไปเลเวลร้อยบางตัวแล้วครับผมถ้ามีสมุดผมก็จะอัพขึ้นไปนะแล้วก็ของสวมใส่ก็ถ้ามีของจะอัพให้มันบวกสิบห้านะครับผม อันนี้ไม่ค่อยได้ลงไงก็เลยไม่ค่อยมีของนะช่วงนี้หลังๆมันใช้เยอะมากนะครับผมก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะ dungeon สัตว์เลี้ยงนะครับโอเคต่อไปเป็นเรื่อง title นะครับผมผมอยู่ที่ดาวแดงแล้วนะครับผมดาวแดงแสลงใจนะฮะก็น่าจะใช้เวลาหาอีกสักระยะหนึ่งนะสำหรับเหรียญตาขึ้นไปสองดาวต่างๆนานานี่สีลุงโคตรเฟี้ยวนะครับอีกยาวไกลนะตอนนี้เราก็อยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่รีบร้อนอะไรนะค่อยๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวแวะดู skill สักหน่อยนะครับผม skill นะ skill skill ผมอัพตันไปตามเลเวลแล้วนะข้างบนนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะ พี วี อี ตันแล้วนะฮะสองอันส่วน พี วี พี ก็ไว้ point เหลือค่อยอัพนะยังไม่ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ พี วี พี สำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้ลงสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะต่อไปเหรียญตานะครับผม medal อ่าอัพได้พอดีอัพเลยแล้วกันโอเคได้นิดหน่อยข้างล่างก็ยังไม่มีของโอเคประมาณนี้นะ medal หลักๆผมเอาสองช่องแรกก่อนนะครับผมต่อไปเฟืองนะครับผมสรุปเฟืองกันให้ดูสักนิดหนึ่งตอนนี้ผมใส่แบบนี้นะแล้วก็ยังไม่ได้มีเฟืองอันไหนที่ดีๆมาสักเท่าไหร่นะก็เลยใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปจะเรื่องของการ์ดนะการ์ด Awake ผมมี Awake ไปบ้างไม่บ้างอ่ะหลายตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ Awake ตันไปแล้วก็มี เอ็ดก้านะครับเอ็ดก้าแบบการ์ดฟ้านะก็หนูนะครับผมหนูม่วงแล้วก็บอลกันนะครับเอาเวกตันไปแล้วนะสามใบนี้นะครับผมส่วนใบอื่นๆก็ขอคิดดูก่อนว่าจะเอาเวกต่อหรือไม่นะเพราะว่ามันก็หายากอยู่นะครับผมการ์ดนะส่วนไอ้พวกนี้เดี๋ยวคงจะไปย่อยหรือว่าทำอะไรสักอย่างมันเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันมีระบบใหม่เข้ามานะเป็น card collection นะครับผมซึ่งมันจำเป็นสำหรับเรามากๆเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ให้เรานะพวก stat empower ต่างๆนะครับผมพวกนี้นะเดี๋ยวผมต้องมาไล่ดูว่าผมจะต้องทำเซตไหนนะแต่คิดว่าเล็งไว้แล้วเซตนี้นะครับผมน่าจะเซตนี้นะแล้วก็มันจะ combo กับเซตข้างบนให้มันช่วยเพิ่มโอกาสติดนะครับผมเพราะว่า empower อันนึงเนี่ยเพิ่ม P attack มาห้าสิบนะครับผมเยอะมากนะครับหนึ่ง stack เนี่ยส่วนการ์ดม่วงเนี่ยผมขอ คิดดูก่อนไม่รู้จะฟาร์มได้หรือเปล่าแต่ถ้าได้ก็จะไปเล่นอันนี้นะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ขอดูก่อนนะว่ามันฟาร์มยากง่ายแค่ไหนนะครับผมไม่รีบร้อนนะส่วนไอ้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ยัดยัดไปนะครับผมส่วนการ์ดเนี่ยที่มันเหลือๆอยู่นะครับผมอันไหนเราไม่ใช้ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปยัดมันนะครับมันจะได้เลเวลตรงนี้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้บวกอะไรเยอะนะแล้วก็มันเปลืองการ์ดเราด้วยนะครับผมแต่ถ้าการ์ดเราเหลือเยอะมากๆก็ยัดไปก็ได้นะให้ได้ของพวกนี้นะครับผมมันก็ได้ดีอยู่นะเหมือนพวกแฟชั่นนะครับทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะไอเลเวลพวกเนี้ยก็แนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับผมหลักๆให้เอาอันที่เราใช้ก่อนเป็นหลักนะครับแต่ผมมีแค่เซตเดียวเองนะตอนนี้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดึงการ์ดเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวอาจจะดูสีเขียวถ้ามันได้เซตดีๆก็อาจจะใส่ไปก่อนนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องการ์ดนะส่วนขนนกนะผมมีการปรับขนนกมานิดหน่อยนะครับผมพอดีว่าเพื่อนในกิลด์เขาแนะนำมานะฮะเราจะได้เติบโตไปด้วยกันทั้งกิลด์นะครับผมเขาก็แนะนำมาบางส่วนนะก็มีปรับไปบางส่วนก็ลองหยุดคลิปดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าประมาณไหนนะครับหลักๆก็จะใส่เป็นสามทองนะครับผมสองม่วงทุกช่องนะฮะก็ประมาณนั้นนะหลักก็เปลี่ยนแค่นั้นแหละนะเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้เล่นสามทองสองม่วงทุกช่องเนี่ยตอนแรกผมเล่นสามม่วงสองทองบางช่องนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วนะส่วนรูปปั้นนะครับผมอันนี้ก็อัพเลเวลเต็มหมดแล้วอันนี้เต็มเหลือแค่ไปหาค้อนมาอัพให้มันเลเวลสิบห้านะครับผมสองอันนี้นะส่วนอื่นๆก็ของมีก็อัพนะครับผมข้างล่างเหมือนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนี่ยมีอย่างละอันสองอันนะครับผมประมาณนี้สำหรับรูปปั้นนะสัตว์ขี่สัตว์ขี่ผมอยู่ที่เลเวลยี่สิบหกนะเดี๋ยวอันนี้ฝึกได้ว่ะเดี๋ยวฝึกเลยแล้วกันอันนี้เออไม่เอาผมจะเอาแบบช่องช่องที่สี่กับช่องแรกนะครับผมให้มันได้เยอะๆนะแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นช่องสี่กับช่องห้านะที่ผมต้องการนะครับผมมันเพิ่ม damage นะอันนี้ไม่ดีเลยว่ะโอเคประมาณนี้สัตว์เลี้ยงนะครับส่วน rune นะครับผมมีปรับมานิดหน่อย rune ก็มีปรับให้มันเป็นสาย damage มากขึ้นนะครับผมน่าใส่ Meteor Storm มาแล้วก็อ่า Chosen One นะครับผมที่ปรับนะตอนหน้าก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นถึกไงอันนี้เปลี่ยนเป็น damage ตั้งนิดนึงนะ แล้วก็ rune ประจำอาชีพก็เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็หาของต่อไปนะอ่าแล้วก็เวลาปลดแต่ละขั้นเนี่ยมันจะต้องใช้หินด้วยนะครับผม มันจะมีหินที่แบบต้องซื้อในร้านค้าประจำสัปดาห์นะฮะ เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะลืม มันใช้เยอะนะครับผม ไอหินเนี่ย หินอัพ rune เนี่ย ไอเนี่ยนะครับผม อันนี้อ่ะหมดไปแล้วผมซื้อไปแล้วนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน sync ได้หรือเปล่า เอาไปผสมได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าในนี้มันไม่บอกว่าผสมได้นะเห็นปะน่าจะไม่ได้แหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ rune นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอแจ้งแผนในอนาคตนะครับผมก็มีเพื่อนๆขอมาให้ผมทำคลิปสำหรับไนท์สายเติมน้อยสายฟรีนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำแยกไว้ให้นะครับ ให้มันเป็นแบบว่าปัจจุบันสักหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ระบบต่างๆมันก็เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งย้ายสายมาด้วยนะ จะได้รู้ว่ามันแบบเริ่มต้นอะไรยังไงนะทำของประมาณไหนนะครับผมสำหรับสายงบน้อยนะสำหรับสายเติมผมคงไม่มีข้อมูลอะไรอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าสายเติมก็คงอัดอะไรได้เต็มที่มากกว่าผมอยู่แล้วนะผมก็คงไม่มีอะไรแนะนำนะครับผมก็จะเป็นการแนะนำสำหรับเพื่อนๆสายงบน้อยเหมือนกันนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก่อนจากกันนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับ